สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ โอ้โหท่ารัน คือว่าต้องถอยไปกว่านี้ถึงจะเต็มเฟรม วันนี้เราจะมาขนของกันนะคะ คือเนื่องในโอกาสที่เรียนจบแล้ว แต่ว่ายังไม่จบแบบสมบูรณ์เรายังต้องฝึกงานกันอีก นี่นะคะก็เป็นเมทเรานะคะ น้องผู้กันนะคะ อยู่ด้วยกันมาตั้งสองปี
น่าสนมาก
อยู่ด้วยกันมาตั้งสองปีแน่ก็ใจหายนิดนึงที่จะแบบว่า
สองปีแล้วนะ อย่าเด้
อ่ะโอเค วันนี้ต้องขนของค่ะ แล้วก็เหมือนจะไม่ได้ย้ายคนเดียวนะคะวันนี้ เพราะว่าผู้กันก็คือ จะย้ายออกด้วยกันเลยค่ะแล้วนี่ น้องแค่เคลียร์ห้องแล้วก็จะเอาผ้าปูผ้าปู
เหมือนย้ายด้วยกันเลยนะ
ใช่ ตอนแรกฉันเฮ้ยทำไมของกูเยอะขึ้นวะ
ของอะ
เฮ้ยไม่ใช่ของกูนี่หว่า
มารู้
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปย้ายของนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คงจะต้องคิดถึงห้องนี้แน่นอน เพราะว่าอยู่มาตั้งสองปี
แซด last day บายบาย ขอบคุณนะคะ
ให้บ่น ให้บ่นได้ค่ะบ่นอยากบ่นอะไร
ไม่บ่นไม่มีอะไรให้บ่นเลยจริง
เอาแบบว่า เรื่องที่แบบฉัน
นอนเช้าดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่านอนเช้า
เรื่องที่ฉันนอนเช้าเหรอ อ่ะแกคือแกตื่นแล้ว
นอนเช้าตื่น
แกตื่นเจ็ดโมงฉันนอนแปด <laughs> ก็ไม่ใช่เวลาเรียนของเรา คือผู้กันมีเรียนปกติ
ใช่
แต่ว่าสิ่งก็คือเหมือนปิดคลาสไว้ แล้วก็บางวิชาใช่
จะจบแล้วควรจะจบแล้วเนาะ
อืมไม่ค่อยได้เรียน เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ค่อยมีเรียน
เฮ้ย
<laughs> ก็มีแต่ส่งงานส่งโปรเจกต์อะไรอย่างงี้
เอ อก็ใกล้จบแล้วค่ะ
ค่ะ ยังไงต่อคะ
แซดค่ะ
ไม่เป็นไรไว้เจอกันก็ได้
เฮ้ยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
โอเคนะคะ สุดท้ายนี้ ก็แค่ไม่ได้เป็นเมทกันแล้ว แต่ว่าก็ไปหาฉันได้ที่นู่น ถ้าแกว่างแกก็ไปหาฉัน
ถ้าว่าง
และถ้าฉันได้มารังสิตก็เดี๋ยวนัดเจอกัน
ไปเล่นแน่นอน
แล้วขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้
ไม่รู้เอาบัตรเก่าขึ้น
ไม่ได้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเมทคนใหม่เข้ามาเออ
อ๋อ
เดี๋ยวก็เจอกันข้างนอกข้างนอก
มาตอนไหน
ยังโอ้ยังไม่ได้ทันได้ไปเลย
ขี้เกียจขี้เกียจปรับขี้เกียจปรับอ่ะ
เอาหน่าเดี๋ยวเราก็ต้องได้เจอคนใหม่ๆชีวิตต้องยังเจอคนเยอะนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นคติคำโค้งสาธุ โอเค บ๊ายบาย
อุ๊ย
เนี่ย กูจะไปอยู่แล้วอ่ะ มันต้องมีเรื่องอะไรที่แบบกูต้องทำผมใหม่ ขออนุญาตไปทำผมกันนะคะ ตอนนี้ก็เก็บของแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอ วันนี้พี่ปอยจะมา พาขนของนะคะ จากที่มอรัง ย้ายไป ลาดพร้าวนะคะ เพราะว่าเราไปฝึกงานแถวนู้น ถ้าเดินทางเนี่ยมันเหนื่อยมาก มันไกลมาก แล้วมันก็นั่งรถหลายต่อมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ ใกล้ๆที่ฝึกงานนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ ก็จะเก็บของกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กไปเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเออเดี๋ยวผู้กันจะช่วยย้ายของใช่ไหมคะ <laughs> จะช่วยขนของ แต่ว่าตอนนี้นะไม่น่าใช่แล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะต้องช่วยผู้กันขนของก่อน เพราะว่า ผู้กันพ่อมารับแล้วนะคะ แต่นี่ค่ะคือของผู้กัน
แล้วของเยอะมากค่ะเยอะแบบ
เดี๋ยวไปช่วยก่อนนะคะ
เยอะจริงๆหอเราทำลิฟต์ใหญ่กว่านี้แล้วค่ะ
ขนของที่ก็คือจะตุยแล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนไม่ได้ย้ายคนเดียวจริงๆนะ อันนี้ย้ายแพ็คคู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลิฟต์ถึงแล้วค่ะ หืม ตอนนี้นะคะก็ขึ้นมาเช็คสภาพความเรียบร้อยของห้องเนาะว่าเอ่อมีตรงไหนชำรุดไหม หรือว่าเรายังเก็บของไปไม่ครบหรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นการขึ้นมาห้องนี้ครั้งสุดท้ายแหละ เพราะว่าเราจะต้องคืนกุญแจเขาแล้วนะคะ ก็ขนของขึ้นมาบนรถพี่ปอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะย้ายไปที่หอใหม่กัน ก็แอบใจหายนิดนึง เพราะว่าเราอยู่รังสิตมาตั้งสี่ปีเนาะทุกคน ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ว่างๆ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวเล่นที่นี่ใหม่เนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงห้องใหม่แล้วเนาะ ก็คือเอ่ออย่างที่ออมสินบอกไปนะคะว่าออมสินก็คือเรียนที่มหาลัยจบแล้วใช่ไหม เหลือแค่ฝึกงาน ฝึกงานเสร็จก็คืออาจจะจบตามหลักสูตรแบบสมบูรณ์แบบนะคะ ตอนนี้ก็เหลือฝึกงานสี่เดือน และถ้าจะให้ เอ่อเดินทางจากรังสิตมาลาดพร้าวเพื่อมาทำงานเพราะว่าที่ทำงานของออมสินที่ฝึกงานเนี่ยอยู่ที่ลาดพร้าวนะคะถ้าจะให้เดินทางทุกวันเนี่ยก็ไม่น่าจะไหวก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นย้ายมาอยู่ใกล้ๆสถานที่ฝึกงานดีกว่าจะได้สะดวกต่อการเดินทางด้วยนะคะวันนี้ก็ได้เลิกย้ายห้องใหม่นะคะพี่ปอยก็เป็นคนพามาเนาะพี่ปอยก็ พาไปขนของจากที่รังสิตมาที่ลาดพร้าวนะคะแล้วก็พาไปกินข้าวเรียบร้อยจน ขนของขึ้นมานะคะแล้วก็ออมสินก็เลยให้พี่ปอยกลับไปพักผ่อนเนาะเพราะว่าของที่เหลือเดี๋ยวเราจะต้องจัดการเองนะแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนดีเพราะว่าของเยอะมากของเต็มห้องไปหมดเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาเก็บของค่อยๆทยอยเก็บของจัดของกันไปก่อนดีกว่าเนาะทุกคนโอเคนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ออมสินในการเก็บของครั้งนี้ด้วยเพราะว่าตั้งแต่อยู่ที่นู่นแล้วเราก็แพ็คของเก็บของใส่มามาถึงที่นี่ก็ต้องมาเรียงของจัดของอะไรอีกถ้างั้นเดี๋ยวออมสินขอไป จัดของเก็บของกันก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เพิ่งจะจัดห้องเสร็จนะคะเอ่อช่วงที่เราเริ่มเก็บของเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็น่าจะเอ่อห้าโมงห้าโมงเกือบหกโมงแล้วนะคะก็ใช้เวลาไปประมาณ สี่ใช่ไหม อ่าใช่สี่ห้าอ่ะประมาณนี้สี่ห้าชั่วโมงนะคะเหนื่อยมากค่ะตั้งแต่เช้าจนตอนนี้เนาะก็คือหมดแรงค่ะก็เดี๋ยวจะขอตัวไปพักก่อนนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะฝากติดตามช่องออมสินอินดี้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากจะไปอาบน้ำแล้วก็หาข้าวกินละค่ะเหนื่อยมากค่ะทุกคนค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
สินอินดี้คนหน้าตาดีเด้อจ้า ผู้ชมเข้ามาสวัสดีจ้า เอฟ ซี กดแช กดไลค์กด Subscribe ให้ที Welcome to see Happy Happy เด้อจ้า